การอยู่ในถิ่นอันสมควรนี่เป็นมงคลอันสูงสุด ความจำเป็นพื้นฐานสุดของถิ่นอันสมควรคือ เป็นที่อยู่อันปลอดภัยจากสงคราม ความรุนแรงที่เกิดประจำในท้องที่ ความอดอยาก ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น อุทกภัย หรือภาวะคุกคามต่อภัยเหล่านี้ เป็นถิ่นที่เราเข้าถึงปัจจัยสี่ คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคในยามเจ็บป่วย เป็นถิ่นที่เราปฏิบัติธรรมได้โดยปราศจากการกดขี่ข่มเหง เราส่วนใหญ่ถือว่าโชคดีที่ได้อยู่ในถิ่นอันสมควรเช่นนี้ จึงควรฝึกจิตให้ซาบซึ้งในคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ ไม่นึกเองเออเองว่าเป็นสิ่งที่ควรจะได้อยู่แล้ว ถิ่นอันสมควรและเป็นมงคลอันยิ่งคือ ถิ่นที่เราได้พบปะและศึกษาเรียนรู้กับบุคคลผู้อุทิศตนในการปฏิบัติธรรม ผู้ให้คำชี้แนะและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เรา การอยู่ในถิ่นอันสมควรนั้นถือเป็นมงคลยิ่ง แต่ถึงจะอยู่ในถิ่นอันไม่สมควรเราก็ยังอาจเจริญในธรรมได้ หากเรายอมรับสถานการณ์ตามที่เป็นอยู่ในเวลานั้น แล้วทำในสิ่งที่ทำได้ เราย่อมได้อานิสงส์จากความไม่หวั่นไหวต่อความลำบาก ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นเช่นไร เราย่อมมีอกุศลอันพึงละ และมีกุศลอันพึงบำเพ็ญอยู่เสมอ นี่คือธรรมะคำสอนของท่านพระอาจารย์ชยสาโร แปลถอดความโดยท่านปิยสีโลภิกขุ กราบอนุโมทนาท่านด้วย